เชื่อปะ
เซ็ต combo ของซันตาเฟ่
ตีกลมๆทั้งหมด 350 บาท
ดูให้จบ
คลิปนี้มีของแจกขอตามกระแสหน่อยนะเห็นคุณเบียร์ใบหยกโพสต์ก็พุ่งตัวมาเลยค่ะสั่งชุด
ขอ พอ พัด ค่ะ
combo แล้วโชว์โพสต์นี้
แล้ว ฟรีเฟรนช์ฟรายเย
มาดูเซ็ต
้
combo DIY by พัดกัน
step ที่หนึ่ง
พัดเลือกเป็นหมูคุโรบุตะ pork chop กับสเต็กไก่ชอบตรงที่เขามีบอกปริมาณกรัมของโปรตีนด้วยอะว่าแบบเราจะทานถึงไหมสาย
พัด
diet คือต้องชอบมากๆ
step ที่สอง
พัดเลือกเป็นซอสพริกไทยดำกับมัสตาร์ดครีมซอส
step ที่สาม
เลือกเครื่องเคียงเลือกเป็นมักกะโรนีซอสชีส
พัน step ที่สี่
มาเติมน้ำตาลกันบ้างอะไรบ้างค่ะ
พัดเลือกเป็นชามะนาว
กับพานาคอสต้า
เพิ่มอีก 39 บาท เราก็จะได้กิน
สลัด combo
และเลือกซุปได้หนึ่งชนิด
ไงล่ะ เลือกไม่ถูก อยากจะ eat ทุกอย่างเลยสรุปพัดเลือกซุปเห็ด
สรุป แต่
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้
ถ้าเพิ่มอีก 29 บาท
จะได้เป็นสปาเกตตี้ครีมซอส
ซานตาเฟ่
combo DIY
ความอร่อย
ได้ตามสไตล์ ได้ตามใจ
ไหนๆ ใครได้ลิ้มลองความอร่อยอิ่มคุ้มกันมาแล้วบ้าง
แชร์ความอร่อยให้เพื่อนๆในคอมเมนต์ได้นะคะ
บาย